สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับ ตัวนี้ MAZDA สอง ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ เป็น idrive แบบยาวนะฮะ ซี เอ็กซ์ สาม ตัวใหม่อาจจะไม่ไล่นะครับ ติดได้แต่จอนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ สเปคครับ สำหรับแทนรุ่นไม่มีจอนะ สเปคเป็น แปด core นะครับ เอ ซี แปดสองห้าเจ็ด นะครับ processor นะฮะ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ Android เวอร์ชันสิบ นะฮะ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ Hardware แปด core นะครับ Memory สี่ นะฮะ ROM หกสิบสี่ นะครับ Internal นะฮะ ตัวนี้นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะฮะ เป็น IPS HD กระจกกันรอย สองจุดห้า นะฮะ ตัวนี้ สิบจุดสองห้า นิ้ว แล้วก็ตัวจอเป็น หนึ่งพันยี่สิบ อ่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ สี่แปดศูนย์ นะครับ สั่งงานด้วยเสียงสมบูรณ์นะฮะ ตลกหกฉาก มาอยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านบนเครื่องนะครับ idrive ใช้งานได้นะฮะ idrive ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวหน้าถอยหลังได้นะฮะ Google Map ได้นะครับ ทีวีออนไลน์สมบูรณ์นะฮะ แบ่งสองหน้าจอได้ครบถ้วนเลยนะครับ ถือว่าใช้งานได้โอเคนะฮะ แปด core ตัวนี้ เป็น แปดสองห้าเจ็ด นะครับ ตัวชิปนะครับ เมกะบางนา เนี่ยครับ ในราคาที่ย่อมเยานะฮะ ตัวนี้ ไม่แพงนะครับ บอกได้เลยว่าไม่แพงนะฮะ แล้วก็ระบบเสียงเป็น DSP บิวให้ด้วยนะฮะ ตั้งค่าตัว DSP เป็นตัวนี้นะครับ ปรับได้เยอะเลยนะฮะ สามสิบ แบนด์นะครับ ปรับพวก Time Alignment Time Delay ได้ ปรับเบส ปรับ ความถี่ได้นะครับ ล็อกความถี่ได้นะครับ ภาพเป็น IPS นะครับ ทีวีออนไลน์โหลดมาเพิ่มผ่าน Play Store ได้นะครับ เราจะใช้แอปพวกไทยทีวีนะฮะ จอได้เป็น สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ ถือว่า ใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะฮะ แปลกใหม่นะครับสำหรับ Mazda นะฮะ โอเคครับ ตัวนี้ MAZDA สอง นะครับ Sky นะฮะ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ ตัวล่างไม่มีจอนะฮะ ติดตั้งได้พร้อม idrive นะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ Kuruma Motor นะครับ thaicarandroid นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า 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 สี่ แปด เก้า นะครับ ขอบคุณที่ติดตามมารับชมนะครับ สวัสดี